ปัจจุบันมีสินค้าอุปโภคและบริโภคที่ถูกวางจำหน่ายอยู่ตามท้องตลาดเป็นจำนวนมาก และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสินค้าอุปโภคและบริโภคเหล่านั้นมีความปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม SGS Green Mark เป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา เพื่อเป็นการรับประกันความปลอดภัยและคุณภาพในทุกสินค้าที่ลูกค้าเลือกใช้ค่ะ ฉลากสิ่งแวดล้อมหรือ Green Mark เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นการยืนยันว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ด้วยการลดการใช้ทรัพยากรและลดมลพิษในทุกกระบวนการผลิต การใช้งานไปจนถึงหลังการใช้งาน นอกจากนี้ฉลากสิ่งแวดล้อมหรือ Green Mark ช่วยเน้นความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของผลิตภัณฑ์ ทำให้ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อสินค้าได้อย่างมั่นใจ และสนับสนุนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย Green Mark ช่วยป้องกันการโฆษณาชวนเชื่อสีเขียว หรือ Greenwashing ซึ่งมักจะหลอกลวงผู้บริโภคด้วยการโฆษณาที่เกินจริง ว่าผลิตภัณฑ์นั้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในขณะที่ไม่สามารถตรวจสอบได้จริง ด้วยการรับรองที่ชัดเจนและเชื่อถือได้ การมีฉลากสิ่งแวดล้อมหรือ Green Mark ติดอยู่บนผลิตภัณฑ์ จะช่วยทำให้ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ และมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น ฉลากสิ่งแวดล้อมที่ SGS Lab สามารถให้การรับรองได้ในปัจจุบันมี เจ็ด ชนิด ได้แก่ หนึ่ง Industrial Compostable การรับรองการย่อยสลายในระดับอุตสาหกรรม สอง Biodegradability การรับรองความสามารถในการย่อยสลายทางชีวภาพ สาม Bio-based การรับรองผลิตภัณฑ์หรือวัสดุที่ทำมาจากทรัพยากรที่มาจากพืชหรือสัตว์ สี่ Hazard Substance Assess การรับรองสารเคมี หรือวัสดุที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์หรือสิ่งแวดล้อม โดยได้ถูกตรวจสอบและประเมินความเสี่ยงแล้ว เพื่อกำหนดว่ามีความปลอดภัย ห้า Recycle Content การรับรองวัสดุที่ถูกนำกลับมาใช้ใหม่ในผลิตภัณฑ์ ซึ่งมาจากวัสดุที่ผ่านกระบวนการรีไซเคิลแล้ว หก PVC Free การรับรองผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารโพลีไวนิลคลอไรด์ เจ็ด PFAS Assess การรับรองสารเคมีในกลุ่มฟลูออโรเคมีคอล โดยได้ถูกตรวจสอบและประเมินความเสี่ยงแล้ว โดยถ้าจะให้พูดถึง Green Mark ที่เป็นที่น่าสนใจในตอนนี้มากที่สุดก็คือ PFAS Green Mark PFAS Green Mark มีความน่าสนใจและมีความสำคัญต่อผู้บริโภคอย่างไร เรามาทำความรู้จัก PFAS กันค่ะ PFAS ย่อมาจาก Pre and Polyfluoroalkyl Substance โดยถูกสังเคราะห์ขึ้นไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ คุณสมบัติของ PFAS คือ ทนความร้อน กันความชื้นและไขมันได้ดี จึงนำมาใช้ในระดับอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น ในกลุ่มของ Textile จะเป็นเสื้อคลุมชั้นนอก ร่ม ในกลุ่มของอุตสาหกรรมจะเป็นสารเคลือบกันติด น้ำยาถอดแบบใน Injection Molding Process ในกลุ่มของ Food Contact Material จะเป็นกระทะเคลือบ และบรรจุภัณฑ์ Packaging ต่างๆ PFAS มีความสามารถในการคงอยู่ในสภาพแวดล้อมได้เป็นเวลานาน ซึ่งทำให้สารเหล่านี้สามารถแพร่กระจาย และส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำ และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม การสะสมในชีวภาพอาจนำไปสู่อันตราย หากมีการได้รับสารเกินระดับที่ปลอดภัย และอาจส่งผลกระทบต่อตับ และทารกในครรภ์ รวมถึงอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้ในอนาคตค่ะ การมีเครื่องหมาย PFAS Green Mark จะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคที่ปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ความพิเศษของ SGS Green Mark ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบข้อมูลของผลิตภัณฑ์ได้อย่างง่ายดาย โดยการสแกน คิว อาร์ Code ของ Green Mark ผ่านโทรศัพท์มือถือ เพื่อยืนยันว่าผลิตภัณฑ์นั้นได้ผ่านการทดสอบและมีความปลอดภัย การใช้เทคโนโลยีนี้จะช่วยให้ผู้บริโภคสามารถตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้าได้อย่างโปร่งใสและมั่นใจมากยิ่งขึ้น สำหรับช่องทางในการติดต่อขอรับบริการ SGS Green Mark สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะคะ และอย่าลืมกลับมาพบกับข่าวสารและข้อมูลดีๆจาก SGS ได้อีกครั้งทาง Facebook Fanpage และ ไลน์ แอดของเราค่ะ